นายสุรินทร์วรกิจธำรง อธิบดีกรมควบคุมมลพิษ กล่าวว่า ศูนย์สื่อสารการแก้ไขปัญหามลพิษทางอากาศ กรมควบคุมมลพิษ ติดตามสถานการณ์ฝุ่นละอองขนาดเล็ก PM 2.5 ในพื้นที่กรุงเทพมหานครและปริมณฑลพบว่าภาพรวมหลายพื้นที่ ค่าฝุ่นปรับตัวลดลง เนื่องจากสภาพอากาศเริ่มเปิด และมีลมพัดมากขึ้น ส่งผลให้ฝุ่นละอองระบายออกจากพื้นที่ได้ แต่ยกเว้นบางพื้นที่ที่ยังเกินมาตรฐานในระดับสีส้ม เริ่มมีผลกระทบต่อสุขภาพ เช่นเดียวกับนายชัชชาติสิทธิพันธ์ผู้ว่าราชการกรุงเทพมหานครเปิดเผยว่าฝุ่น PM 2.5 ในพื้นที่กรุงเทพมหานคร มีแนวโน้มลดลงอย่างต่อเนื่อง จากสภาพอากาศที่ถ่ายเทได้มากขึ้น แต่จากการตรวจสอบจุดความร้อนหรือฮอตสปอตยังคงพบจุดความร้อนจากการเผาจากประเทศเพื่อนบ้านและจังหวัดใกล้เคียง เช่น ปราจีนบุรี ฉะเชิงเทราแต่ยังไม่ส่งผลกระทบต่อกรุงเทพมหานครมากนัก เพราะพื้นที่กรุงเทพมหานครไม่พบการเผา มีเพียงฝุ่นที่เกิดจากการจราจรเป็นหลัก ด้านนายราเชน ศิลปะรายะ อธิบดีกรมฝนหลวงและการบินเกษตร ระบุว่า เนื่องจากยังพบจุดความร้อนจากการเผาอ้อยในภาคตะวันออกเฉียงเหนือ และการเผาแปลงนารอบกรุงเทพมหานคร ส่งผลให้เกิดฝุ่นสะสม กรมฝนหลวงและการบินเกษตร จึงปฏิบัติการฝนหลวง โดยใช้เทคนิคเจาะชั้นบรรยากาศ และโปรยน้ำแข็งแห้ง เพื่อสกัดฝุ่น PM 2.5 อีกทั้งเตรียมเปิดหน่วยปฏิบัติการภาคเหนือ ที่จังหวัดตากและจังหวัดพิษณุโลก ตั้งแต่วันที่ 1 กุมภาพันธ์นี้ เพื่อรับมือฝุ่นที่อาจรุนแรงในช่วงปลายฤดูหนาว และเตรียมเปิดปฏิบัติการในช่วงเวลากลางคืน หากสถานการณ์ฝุ่นกลับมาอยู่ในขั้นวิกฤต ชวนันท์มาลี รายงาน